แก๊งไอ้ถุงมือขาว ปฏิบัติงาน เออไม่เอาเฮ้ยนี่ก็ไม่ร่วมแก๊งกับเราแล้ว ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวหนักจะของเลี้ยว เอาไงเอาไงใจเย็นค่อยๆไป ไอ้ปวดเข้าออกตลอดแบบเนี้ยแต่จ้างมันก็มาใช่ไหม
เออก็เป็นมือ
เออ
ต้องวันเข้ามา
เออมันก็บอกก็มา
ต้องมีทักษะใช่ป่ะถ้าไม่มีทักษะนี่
เรียกเรียกมันตกต้นไม้ตาย
ที่ไหน
เองทุ่งอ่ะ
อ๋อเหรอโอ้โห พึ่งต้อย
ขึ้นโลด
พึ่งต้อยโอ้โห
กิ่งไม้หัก
อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับพึ่งต้อยเลย
อุ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ปั๊มปั๊มปั๊ม
โอ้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 
ปั๊มน้อยปั๊มน้อยเอาไม่เอาไม่เอาไม่
โอ้ โอ้
ไม่เอาไม่ปั๊มน้อยเออ
ว่าเรียบร้อย
โอ้ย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 
ไม่ล้อไม่จับปั๊มน้อย
ติดแล้วติดแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ว่า ล้อค่อยไหม
โอ้ย
ถอยมาหน่อย
ถอยมา
ถอยออก
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อน
เออคนลงหน่อยหนักคน
คนดุนเลย
ช่วยดูนิดช่วยดูนิดเออ
ช่วยดุนด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพาพัง
เตรียมเลอะเตรียมเลอะอุ้ยกลัวขันเรา
ไม่ใช่
ดุนหน่อยดุนหน่อย
อ่ะ
เรานึบไม่ต้องไปอัดด้วย
โอ้นึบเดี๋ยวได้เข็น
อ้าวหนึ่งสอง
โธ่
แต่ผมเข็นไม่ได้นะผมได้
นะ ถอยต้องถอยก่อน
ผมว่าผมเจ็บขา
ใช่ก็เนี่ยพอถอยออกมาหน่อยก็ขึ้นแล้วให้หักล้อให้มันตรงก็ขึ้นแล้ว ไอ้ฝ่าก็ไม่เป็นไรถอยมาอีก ขึ้นเบิ้ลลงมา แรงล้อมาเออ เนี่ยมันไม่เป็นไรเราถอยมันจะล้อมันจะปิ้นลงนั้นละหักล้อกลับคืนมาที่มันก็จะเข้าร่องแล้ว
มันรู้
มันไม่ได้หรอกนะ มันจะปั้นมันไม่ติดไงโอ้โห
มันต้องมาแล้วตั้งใจ เออแล้วเออได้ดิ้นแล้ว เอาไปขึ้นที่
ไม่ได้ว่ะ ว่าเดี๋ยวยางจะระเบิดก่อนอย่างเงี้ย
ใส่ร่องไม่
โอ้โห
มันน่าจะขึ้นต้องถอยมาซ้ำร่องนี้ เนี่ยไม่ขึ้นถึงตอนนั้นต้องซ้ำแล้ว
โหติดร่องเดิม
เดี๋ยวนี้มาก่อน
เออมึกมึกบอกให้มันถอยเข้ามานี่ก็ได้มึก
ลงมา
ลงมา ลงไปไหมลงไป
ครับแป๊บเดียว
ไอ้มึกก็ได้มึกก็เป็น
โอ้ครอบครัวออฟโรดเลยวะ
เออ ถอยถอยขึ้นมาลงร่องนี้เลย ถอยมาอีกให้มันถอยลงมาอีก เนี่ยถอยแล้วมันต้องมาปีนใหม่ร่องนี้มันก็ขึ้นแล้ว
ลงไปปะเราลงไปดูปะ เนี่ยมันไกลไปแล้ว มีเชือกเปล่าเขาบอก เอาไปรู้เหรอ
ยาวบอกได้
ขึ้นแล้ว
ค่อยๆไปเอออย่าไปปั้นมันมากเห็นไหมไปเลย
เราเข้าไป
เราเราแล้ว
เออ สบายสบายค่อยๆไต่ไป
ค่อยขึ้นนิ่งเลย ขึ้นอยู่โน่นนี้
จะไปไหนก็ให้ไป พวกเราจะไปไหนก็ให้ไปเรากลัวที่ไหนแล้ว เนี่ยกลัวที่ไหนไม่เกี่ยวกลัวที่ไหน
สบายวะ
ค่อยไปเลี้ยงเลี้ยงจังหวะให้ได้
ความเท่
คุยดีดอกมันดีมันไม่เหมือนอันนี้นะ
ล้อมันใหญ่กว่าไม่เกี่ยวหรอก
ไอ้นู้นรอมันติด
เออล้อมันติดล้อมัน
มึงมาเจอปัญหาอย่างนี้นะบอล
ของเราขึ้นหมดยัง
เยี่ยละคนก็ไม่มีตีคน
หมดแล้วครับ ขึ้นแล้วไปเลย
เวลาไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวพวกนี้นั่งนั่งหลบนะมา
ยิงน่าจะ
เดี๋ยวพวกได้ตัวไปอยู่คนเราตัวไปต้องไหม
จะรู้
ดูดีดูกับประมาณ
นะแค่ เออ
เออ อยู่กับป่าไม้จากไหน อะไรถอยได้
แล้วแล้ว แล้ว
เออติดติด
เหรอ
เนี่ยเล็ก
โอ้ โอ้พลัง
มันต้องผ่อนต้องผ่อนต้องผ่อนอ่าเนี่ยต้องผ่อน เล็กๆต้องผ่อน
โอ้
ได้มันก็ได้นี่ เออ ยกหน่อยยกอะไรหน่อยเว้ย
ตัวผู้ทับเองก็ขับ
เฮ้ย ผมจะไม่ เนี่ยเนี่ยผมเนี่ยนี่เลยนะมือต้องอย่างนี้เลยนะ อ่า นี่ครับพี่ เดี๋ยวพี่
แล้ว
คันหน้าติดอยู่
ติดแล้ว
กูลงวะไปลงไป
คันหน้าติดอยู่คันหน้าติดอยู่
ไปลงช่วยเขามั้ง
แล้วเราติดตรงนี้ใช่ฮะ
เชือกเชือกเชือกรอเชือกรอ
ไอ้คันหลังๆสิมันใจนั่นเอา
โอ้ไอ้นั่นอยากข้าม ไอ้นั่นไอ้นั่นอยากข้าม มันมาได้
ทำไมเราไม่ตีกลางเนี่ย
มันปีนไม่ได้นะมันต้องลง ถ้าปีนมันต้องปีนแต่ข้างล่างมันปีนข้าม มันไปไม่ได้ ตัวเนี่ยเราไม่รู้นะ
เนี่ยผมได้บันทึกได้หมดเลยวะ
ไม่ดี
เชื่อมันจ้ะ
โอ้โหโอ้โห ล้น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 
โอ้โหมันฟรีไปนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยโคตรหน่อยว่ะ ติดโคกบนเลยว่ะ โคกบิดด้วยบนนะ แต่เราจะรอดไหม
อ่ะเรา
รอดรอดรอด
ในรถเรานะ
รถมันเป็ดพี่รอดไม่มีปัญหาหรอกยังไงก็รอดต้องเชื่อ อัดได้อัดได้ยกได้ยกได้ โอเค เจ้า